สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม โดยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่ะ รอบนี้ เราสามารถเราจะต้องหาเป็นพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม อ่ะ มาดูวิธีการ อ่ะ เขาบอกว่าการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม อาจแบ่งรูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม แล้วหาพื้นที่ของแต่ละรูป จากนั้นนำพื้นที่ทั้งหมดมารวมกัน อ่ะ อย่างเช่นรูปนี้ มันเป็นรูปเท่าไหร่คะ รูปห้าเหลี่ยม ใช่ไหมลูก เขาก็แบ่งออกตัดชวบตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมู จากนั้นก็เอามารวมกัน อ่ะ ทวนก่อนสิ่งที่จะต้องจำให้ได้เลยสูตร อ่ะ ทบทวนสูตรแรก หนึ่ง สูตรสามเหลี่ยมก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณ สูง สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะได้เป็น ด้านจัตุรัสนะ ด้านคูณ ด้าน สี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็น กว้างคูณ ยาว อ่ะ หรือ และสี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สูงคูณ ผลบวก ด้าน คู่ขนานนะคะ อันนี้สูตร อันนี้สูตรที่เรียนมาแล้วทั้งหมดเลย และจะเอามาใช้ในเรื่องนี้นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง อ่ะ อันนี้ รูปหลายเหลี่ยมเนาะ จากรอยปะ เราก็จะแบ่งได้เป็นอะไรคะ นี่เลย ถ้าเป็นครูแบ่ง ครูก็จะแบ่งเป็นรูปเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า ตัดตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วสี่เหลี่ยมคางหมูได้กี่รูปลูก สี่เหลี่ยมคางหมูได้สองรูป อ่ะ มันจะเป็น จะได้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูป แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ จากนั้นเราก็ต้องหา จากนั้นนำมารวมกัน แล้วสี่เหลี่ยมคางหมูเนี้ย มีขนาดเท่ากันเนาะ วิธีการทำอันดับแรก หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก่อน หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ หา พื้นที่สี่เหลี่ยม คางหมู อ่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูสูตรคืออะไร เมื่อกี้ครูทวนให้แล้ว เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สูงคูณ ผลบวก ด้าน คู่ ขนานนะคะอ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนาน คางหมูที่เขาให้สูงเท่าไหร่ลูก สูงนี่สูงตรงนี้เลยสูง สอง ผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ สองด้านนี้เท่ากันก็คือ สามจุดห้า ถูกต้องไหมคะ ตรงนี้แปดก็จะเป็น สามจุดห้า บวก แปด อ่ะก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สองคูณกับ สามจุดห้า บวกแปดเป็น สิบเอ็ดจุดห้า สองตัดสอง รูปเดียวก็จะได้เป็น สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตร แต่ สี่เหลี่ยมคางหมูมีสองรูป คางหมูสองรูปก็ต้องเป็น สิบเอ็ดจุดห้า คูณสองได้ ห้า สอง สิบ เศษศูนย์ทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ได้เป็น ยี่สิบสอง ตาราง เซนติเมตรนะคะ อ่ะ อันนี้ได้สี่เหลี่ยมคางหมูแล้ว อ่ะ ต่อไปมาดู สี่เหลี่ยมผืนผ้า หาพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้า อ่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรคืออะไร กว้าง คูณ ยาว ข้อนี้กว้างเท่าไหร่ลูก นี่ด้านกว้างคือด้านนี้ กว้าง อ่ะ มันยาวเท่ากันก็คือกว้าง สามจุดห้า ยาว แปด เอาคูณ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ได้เป็น ยี่สิบแปดจุดศูนย์ ตารางเซนติเมตร จากนั้น นำมาบวกกัน เอาสี่เหลี่ยมคางหมู บวกกับสี่เหลี่ยม ผืนผ้า อ่ะ ก็จะได้เป็นอะไรบวกกันคะ คางหมูสองรูปได้ ยี่สิบสอง บวกกับ ยี่สิบแปด รวมกันเป็น ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร เสร็จ จะยาวนิดหนึ่งนะคะ ต้องนักเรียนจะต้องแยกให้ออกว่า เขาให้รูปอะไรมาบ้าง อ่ะ ตัวอย่างต่อไป อ่ะ ตัวอย่างที่สอง รูปนี้เป็นรูป สิบสอง เหลี่ยมด้านเท่า เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงแต่ละเส้นยาว หนึ่ง เมตร รูปสามเหลี่ยมทุกรูปสูง ศูนย์จุดแปดหก อ่ะ หนูจะแบ่งยังไง เห็นไหมคะ ในรูป สิบสอง เหลี่ยมเนี่ย มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กับรูปสามเหลี่ยม เขาบอกว่าแต่ละด้านเนี่ย ส่วนของเส้นตรงแต่ละเส้นเนี่ยยาว หนึ่ง เมตร เนาะอ่ะแสดงว่าแต่ละด้านเนี่ยหนึ่งเมตรหมดเลย อ่ะเราก็จะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสามเหลี่ยมเนาะเอออ่ะข้อนี้อ่ะมาหาเลย อันดับแรกนับก่อน ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสหกรูป ต่อไปรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมได้กี่รูปนับสิ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองรูป ได้สี่ได้สามเหลี่ยมสิบสองรูป เราก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปแล้วคูณด้วยหกสามเหลี่ยมหนึ่งรูปแล้วคูณด้วยสิบสองอ่ะมาวิธีทำหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรคืออะไรเมื่อกี้ครูบอกแล้วก็คือ ด้านคูณ ด้าน อ่ะพื้นที่ด้านแต่ละด้านของนี้เขาบอกว่ายาวเท่าไหร่หนูจะรู้ได้ไงว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ก็เขาบอกอยู่แล้วว่าแต่ละเส้นยาวหนึ่งเมตรก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งตารางเมตรแต่มันมีกี่รูปลูกหกรูปก็ต้องมีหกรูปหกรูปคูณหนึ่งก็จะได้เป็นหกตารางเมตรอันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะต่อไปหาพื้นที่สามเหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงฐานนี่ฐานตัวนี้คือเท่าไหร่เขาบอกแต่ละด้านยาวหนึ่งฐานก็หนึ่งสูง ศูนย์จุดแปดหก ถูกต้องไหมคะสูง ศูนย์จุดแปดหก ก็จะได้เป็นสองหนึ่งสองตัดทอนสองสี่แปด สองสามหกแต่ละรูปก็จะมี ศูนย์จุดสี่สาม แต่มีกี่รูปมีทั้งหมดสิบสองรูปก็คูณสิบสอง หกรูปเอ้ยสิบสองรูปก็คูณกับ ศูนย์จุดสี่สาม เอาคูณ คูณเนาะสี่สิบสามคูณกับสิบสอง สามสองหก สี่สองแปด สามหนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่หกใส่หนึ่งทดหนึ่ง ห้าร้อยสิบหกทศนิยมสองตำแหน่งก็จะได้เป็น ห้าจุดหนึ่งหก ตารางเมตรบวกกันอ่ะบวกกันก็จะได้เป็น พื้นที่สามเหลี่ยมบวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมก็จะเป็นหกบวก ห้าจุดหนึ่งหก เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ตารางเมตรนะคะ เสร็จเนาะ อันนี้วิเคราะห์ต้องดูต้องแยกรูปให้ออกนั่นเองนะคะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไป สี่เหลี่ยมกังหัน นี่ เป็นรูปกังหัน นักเรียนจะแบ่งเป็นอะไร ข้อนี้ก็จะแบ่งเป็นนี่ตรงนี้ตัดโชะตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัส อ่า ก็จะเป็นจัตุรัส จัตุรัสได้หนึ่งรูป จัตุรัสได้หนึ่งรูป โอ้ยโทษทีลูก จัตุรัสได้หนึ่งรูป ต่อไปอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูได้กี่รูปลูก คางหมูได้สี่รูปเนาะ ข้อนี้จัตุรัสหนึ่ง คางหมูสี่ อ่ะมาหาจัตุรัสก่อนเลย เขาบอกว่าด้านนี้ ยาวสองเมตร แสดงว่า สอง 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 เนาะ แสดงว่าจัตุรัสตรงนี้ ด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่คะ สองเซน ก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะ วิธีทำ พื้นที่ สี่เหลี่ยม จัตุรัส สูตรคือ ด้านคูณ ด้าน ด้านแต่ละด้านยาวกี่เซนคะ สองเซนก็เป็น สองคูณสอง เท่ากับ สี่ตารางเมตร ต่อไปมาหาคางหมู อ่ะ มาหาคางหมู พื้นที่สี่เหลี่ยม คางหมูก็เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สูงคูณผล บวกด้าน คู่ขนาน ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองสูง ข้อนี้คางหมูแต่ละรูปสูงเท่าไหร่นี่ ดูจากตรงนี้เลยนี่ เขาบอกว่าตรงนี้ยาวสอง และตรงนี้เท่ากันสูงก็คือ สอง อ่ะผลบวกด้านคู่ขนาน อันนี้คือด้านคู่ขนาน ตรงนี้เท่าไหร่คะ สอง เท่าไหร่ลูก สี่ เนาะ บวกกับด้านนี้มีขีดเดียว ขีดเดียวก็คือ สอง อ่ะ ก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสองคูณสองคูณหก สองตัดสอง แสดงว่าคางหมู หก ตารางเมตร แต่คางหมูมีกี่รูปลูก คางหมูมีสี่รูป สี่รูปคูณหก ก็จะเป็นยี่สิบสี่ ตารางเมตร จากนั้น เอาสองตรงนี้มาบวกกันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เอาพื้นที่ เอาสี่เหลี่ยมจัตุรัส บวกกับสี่เหลี่ยม คางหมู นะคะ ก็จะเป็นจัตุรัสเนี่ย ได้สี่คางหมู ยี่สิบสี่ รวมกันเป็น ยี่สิบแปด ตาราง เมตรสิบ ต้องแบ่งรูปเนาะ แล้วก็ดูว่าสัญลักษณ์มันเป็นอย่างไรนะคะอ่ะ งานวันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัด เจ็ดจุดเก้า หน้า ห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ด นะคะ ไม่กี่ข้อ อ่ะถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามครูได้เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ